รีวิว Crybaby Sad Club ค่ะ น้องมี แปด ตัวกับ หนึ่ง Secret นะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย มาค่ะ รีวิวสภาพกล่องด้านนอกนะคะ โอ้โห สกรีนสุดจะน่ารักแกดูนี่สิ อ่ะ สังเกตโลโก้ด้านนอกดีๆเนาะเขาก็จะสกรีนเป็นลายโฮโลแกรมค่ะ เล่นแสงสีไฟเนี่ยน่ารักเวอร์อ่ะเดี๋ยวพับกล่องให้ดูกันเลยนะคะ ว่าจะน่ารักขนาดไหน นี่จ้า เริ่มแกะตัวแรกของเราก็ทุลักทุเลเลยค่ะ ติดกาวแน่นมาก รับบทหญิงสู้ชีวิตถึกทนนะคะ ไป และตัวแรกของเราคือ อื้อหือ ปังปัวมากค่ะ แกพิเศษไปกว่านั้นคือฉากมันถอดออกมาได้นะเว้ย แล้วก็ดูข้างในสินี่ติดแน่นมากเขย่าโชว์หนึ่งแมตช์ค่ะ ว่าแล้วก็อย่ารอช้าค่ะ แกะน้องกันมาเลยค่ะ จะได้เซ็ตฉากสวยๆกันเนาะตัวเอง เสร็จแล้วแกน่ารักไหม ตัวการ์ดสวยมากเลยนะคะ ด้านหน้าจะเป็นรูปน้องเนาะ ส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็นอ c เซสซอรี่ภายในฉากค่ะ ตัวที่สองไม่ขออะไรมากนะคะ ขอให้แกะง่ายๆหน่อยค่ะ กาวแน่นมากเลยแก อ่ะ ตัวที่สองนะคะ นั่งกอดหมอนร้องไห้น้ำตาฉ่ำคนเดียวไปเลยดิ ว่าแล้วก็อย่ารอช้าค่ะ รีบแกะน้องมาเซตฉากกันเลยนะคะ มาค่ะ ตัวที่สาม ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองเนี่ยถือว่า warm กันไปเลยนะคะ หยวนๆค่ะ หญิงจิตแข็งอย่างเรา ดวงแข็งอย่างเรา ยังไงตัวนี้ก็ต้องได้ secret ค่ะ มาค่ะ เขียวฉ่ำค่ะ อ่ะมากรีดต่อเคราะห์ซ้ำกรรมซัดนะคะ นี่แก ฉันกรีดไปโดนอ่างปลาเว้ย อุ๊ย จะร้องไห้ค่ะ เป็นรอยเลยอะแก อือ mood tone ตอนนี้ของดิฉันนะคะ ร้องไห้ยิ่งกว่า Crybaby ค่ะ อามา อ่ะ ตัวนี้ได้น้องอะไรนะเนี่ย อ๋อ Left Behind นะคะ อุ๊ย กล่องน่ารักมากแก ดูสิ ตะมุตะมิ ฉากเขาก็ทำมาดีมากนะแก ดูถังขยะสิ ดูน้องมะเขือเทศดิแก อ่ะ จัดน้องเข้าไปนะคะ นี่ มาค่ะ ตัดให้ขาดไปเลยชับๆๆนะคะ แม่กล่องแหกหมดเลยค่ะ แม่กาวแน่นเวอร์ อ่ะ ตัวถัดไปของเรานะคะ น้องนอนน้อยนั่นเองค่ะ ใจไม่ท้อสู้ไม่ถอยนะคะ เพื่อ secret ของเราค่ะ ตัวถัดไปก็คือเกลือนั่นเองค่ะ น้อง Big Cleaning Day นะคะ อ่ะ นอนร้องไห้อย่างนี้บ้านสะอาดกี่โมงคะ ตอบค่ะ จะมากี่โมงคะ secret จะมากี่โมงเอ่ย โอ้โห ตัวนี้แดงฉ่ำตั้งแต่ยังไม่หยิบออกมาเลยนะคะ สะท้อนฟลอยด์โอ้โห ตาแทบบอด อ่ะ ดูภายในกันนะคะ ห้องน้องน่ารักมาก detail ดีมากๆเลยนะแกดูดิ อ่ะ จับน้องวางไปค่ะ ทุกคนมาร่วมแสดงความยินดีกับสาวดวงแข็งอย่างเรากันนะคะ secret มาแน่นอนค่ะ หนึ่ง สอง สาม เกลือนั่นเองค่ะ น้องดอกทานตะวันฉ่ำกันไปเลยนะคะ แต่ว่าตัวนี้ detail ลูกเล่นเยอะนะแก นี่ดูกระถางเขานะ จะเสียบต้นไม้ก็ได้ หรือว่าแกจะเสียบน้องดอกทานตะวันก็ได้เนาะ นี่ดูเท้าน้องสิคะ รอช้าอะไรก็รีบเสียบไปเลยสิคะ น่ารักขนาดนี้ มาเซตฉากกัน อ่ะ ตั้งต้นไม้ไป แวบหลุดมือค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปกันแล้วนะจ๊ะทุกคน ยังไงก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ดูคลิปของเดียตั้งแต่ต้นจนจบเลยอะยังไงแล้วเดียขอฝากให้ทุกคนเนี่ยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เดียกำลังจะนำมาเสนอเนาะตั้งใจทำคลิปให้ทุกคนดูอย่างมากเลยค่ะ อาจจะอัปเดตไม่ค่อยบ่อยนะคะ เพราะว่าเพิ่งทำคลิปเพิ่งทำช่องเนาะแต่จะพยายามค่ะ ยังไงแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ